วันนี้เราก็มีคำถามจะมาถามพี่อ๊อฟกันนะคะ พี่อ๊อฟมาเป็นผู้ประกาศข่าวได้ยังไง
คือว่าตอนเมื่อปี 2008 ครับเราเข้าไปประกวดร้องเพลงรายการหนึ่งของช่อง 3 และแกรมมี่แล้วเราก็จับพลัดจับผลูเราชนะ พอเราชนะปุ๊บเราก็เลยเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงก่อน ก็ไปเป็นนักร้องนักแสดงไปเป็นพิธีกรไปเป็นดีเจอะไรอย่างเงี้ยครับจุดพลิกผันก็คือพอเราหมดสัญญาครบสัญญาเขาผ่านไปประมาณ 5 ปี เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันโตขึ้น ตอนนั้นจำได้ว่าอายุประมาณ 25 ก็อยากทำอะไรที่มันโตขึ้นที่ไม่ใช่แค่แบบเป็นพิธีกรรายการบันเทิงอย่างเดียว แล้วทีวีดิจิตอลกำลังจะขึ้นก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเอาโปรไฟล์เราเนี่ยไปยื่นช่องที่เขาเปิดรับสมัครผู้ประกาศข่าวเพราะว่าจริงๆเราชอบอ่านข่าวอยู่แล้วเราชอบตามข่าวมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้ทำแต่รู้สึกว่าอยากจะเติบโตอยากจะมั่นคงขึ้นก็เลยยื่นไป ตอนนั้นก็มีไปพูดคุย มีไป cast มีไปทดสอบอยู่หลายที่เหมือนกันครับ สุดท้ายเนี่ยมาจบที่ช่องวัน ซึ่งตอนแรกเนี่ยได้มาอ่านข่าวบันเทิงก่อนด้วยโหแล้วก็อ่านบันเทิงอยู่นานมากหลายปีเหมือนกันครับ จุดพลิกผันก็คือว่ามันมีช่วงหนึ่งที่อ่านข่าวบันเทิงอยู่เนี่ยที่เนี่ยเขารวมรายการบันเทิงกับรายการข่าวรวมไว้ด้วยกันเป็นรายการเดียวกัน แล้วก็ให้ผู้ประกาศเนี่ยนั่งโต๊ะเรียงหน้ากระดานเลย5คนชื่อรายการเที่ยงรายวันเดี๋ยวจะขึ้นภาพ insert เที่ยงรายวัน แล้วเราเนี่ยก็ดันเบอร์ไปอยู่1ใน5พอดี ก็เหมือนกับได้อ่านทั้งข่าวบันเทิงด้วย อ่านข่าวทั่วไปที่มันอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์เบาๆหน่อย อันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่เริ่มได้อ่านข่าว จากนั้นผู้ใหญ่ก็คงจะเห็นว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นี่นาพอทำได้ เวลามีผู้ประกาศข่าวหลักเขาลา ผู้ใหญ่เขาก็ให้เราเนี่ยเป็นคนไปแทน พอแทนไปแทนมามันก็เริ่มคล่องเริ่มชินเริ่มคุ้นชินอย่างเงี้ยก็ได้อ่านข่าวมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งที่เราหมดสัญญากับช่องวัน เราก็เลยอยากอ่านข่าวเต็มตัวแล้ว คือบันเทิงอ่านได้ไหมก็อ่านได้ทำได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าจริงๆเราอยากโตขึ้นเนาะ แล้วตอนนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าอยู่ต่างประเทศครับพี่ถาจาก GMMTV ช่อง GMM 25 ตอนนั้น ติดต่อมาพอดีคือรู้จักกับพี่ถาอยู่แล้วตั้งแต่เป็นนักร้องครับพี่ถาติดต่อมาว่าอยากให้มาช่วยอ่านข่าวเย็นของช่อง GMM 25 เราก็เลย say yes เลยเพราะเราอยากอ่านข่าวอยู่แล้ว ก็ไปขออนุญาตพี่บอยทางช่องวันตอนนั้น เป็นจุดเริ่มต้นของการได้อ่านข่าวหลักที่ช่อง GMM 25 ก่อน แล้วก็ควบคู่กันมากับทาง The Standard ที่ก็พี่เคนได้ติดต่อมาพอดีก็ได้ไปคุยกันกับทาง The Standard กับพี่ๆผู้บริหารอะไรเงี้ยครับท้ายก็เลยได้อ่านทั้งช่อง GMM 25 แล้วก็ The Standard แล้ว GMM 25 กับวันควบรวมกันก็เลยกลับมาวันอีกรอบหนึ่งก็อ่านมาจนถึงทุกวันนี้ครับ